สวัสดีค่ะ อยู่กับมิมี่และช่อง dabbybetz ค่ะ วันนี้นะคะมิมี่มี 5 อันดับเกมสล็อตแตกง่ายนะคะ จากค่าย PG นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2021 นั่นเองจะมีเกมอะไรกันบ้างนะคะ จะมีเกมที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่หรือเปล่า ไปติดตามกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง dabbybetz ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ค่ะ อันดับที่ 5 ของเรานะคะก็คือเกม Ganesha Fortune นั่นเองนะคะ โอ้โห เกมนี้นะคะเก่าแต่เก๋าอยู่นะคะ เพราะว่า ไม่รู้สิมิมี่ชอบ เล่นเกมเก่าของ PG นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังแตกอยู่นะ ใช่เกมนี้ก็แตกดีชิบหายเลย โอเคนะคะ นี่นะคะจะมี scatter 4 ตัวค่ะ 8 free spin นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวคูณแบบ combo นะคะ ที่แบบ ติดอย่างเดียวเลยก็คือเป็นตัวคูณแบบเนี่ยมันจะคูณก็ต่อเมื่อได้ y อ่ะ แล้วถ้าไม่ได้มันก็ตัวคูณก็จะกลับไปคูณ3เหมือนเดิม แต่ก็โอเคนะคะเพื่อนๆเกมนี้ โอเคเลย คือเล่นยังไงก็แตกอ่ะ จริงๆ Ganesha Fortune นะคะเกมนี้ นี่ เนี่ยมันแตกง่ายมากนะคะ ก็เลยต้องยกให้เขาเลยนะคะ อันดับ 5 ค่ะ Ganesha Fortune อันดับ 4 ของเรานะคะ นี่ค่ะ Fortune Ox ค่ะ ไม่เคยหลุดอันดับจริงๆนะคะ เกมนี้นะคะ มันปังตลอดอ่ะ มันปัง มันไปได้ตลอดอ่ะเกมเนี้ย ต่อให้ไม่มี scatter แต่เขามี respin คูณ 10อ่ะ เข้าคูณ 10 ทีนี่คือแบบ โอ้โห สุดสุดจริง อ้าวแบบนี้คือหลอกนะคะ แบบนี้คือไม่ใช่ respin นะเมื่อกี้ แต่พี่วัวหลอกบ่อยนะคะเพื่อนๆ เกมนี้เล่นง่ายค่ะ แบบ เล่นงูงูปลาปลาไม่ต้องมีสูตรก็แตกจริงๆ ได้เข้า respin สักทีสิสักที respin โอ้โห ทอง ต่อให้ไม่ได้เข้า respin แต่เข้าทองก็แบบ โอ้โห สุดปัง โอ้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 คูณ10ค่ะ นี่ respin โอ้โห มาแล้วคูณ10 สวยๆ200คูณ10 2,000นะคะ โอ้โห เนี่ย แตกทีก็เป็นแบบนี้เลย ต้องยกให้เขาค่ะ อันดับ 4 Fortune Ox อันดับที่ 3 ของเรานะคะ เกม lucky neko นะคะ เกมนี้ก็ยังถือว่าเป็นเกมใหม่อยู่ไหมวะ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะเกมนี้นะ scatter 4 ตัวนะคะ ชอบเกมนี้ตรงที่มันมีคูณเนี่ยจะมีแมวคูณ2ค่ะ โอเค โอ้โห เราเข้า scatter 12 free spin นะคะ นี่เขาจะมีแมวคูณ2นะคะ แล้วก็ตัวคูณถ้าเราได้เข้า free spin อะตัวคูณจะไม่ลดนะคะ ถ้าได้ตัวคูณเพิ่ม ตัวคูณก็บวกเพิ่มไปเลยอะ แบบดีมากจริงๆ นี่ไงตัวคูณมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่หยุด นี่ ว้าว คูณ6เข้าไป โอ้ย ตัวคูณมาอีกแล้วนะคะ big win เข้าเลยค่ะ เนี่ยชอบเกมนี้ตรงนี้แหละ แล้วแบบเคยได้ตัวคูณสูงสุดแบบ โอ้โห แบบ30กว่าเลย โอ้โห คูณหนักจริงตัวนี้ บางทีมาเต็มแบบ บางทีมาเต็มกระดานเลยอะตัวคูณอะ ลุ้นต่อนะคะ นี่ตัวคูณใหม่อีกแล้ว จริงๆเกมเนี่ยถ้าไม่เข้า free spin อะ ถ้าไม่เข้า free spin อะแค่ปั่นเฉยๆยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวคูณก็เข้าเรื่อยๆเหมือนกัน โอ้โห เห็นไหม โอ้โห วาย นี่ โอ้โห big win อีกแล้ว เห็นไหมคะ เกมนี้เล่นง่ายนะ ไม่ชอบมาก lucky neko แนะนำนะคะ lucky neko ไปเลยค่ะ ทุนเท่าไหร่ก็แตก พูดแค่นี้ แบบทุนเท่าไหร่ก็ไหว ว้า โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะก็คืออันดับ3ของเรานะคะ เกม lucky neko นั่นเองนะคะ สุดยอดเลยค่ะ อันดับที่2ของเรานะคะก็คือเกมสาวถ้ำนั่นเองนะคะ โอ้โห เกมนี้สุดปังบอกเลยหลับตาเล่นก็แตก พูดแค่นี้นะคะ นี่สวย เกมนี้นะคะมี scatter 4ตัวนะคะ แล้วก็สามารถซื้อ scatter ได้นะคะ โอ้โห เกมนี้มันปังจริงนะ จริงๆ แต่ ไม่ต้องซื้อ scatter ก็ได้นะเกมนี้เพราะว่า scatter ได้ง่ายมากนะคะ จริงๆ แบบ อยู่ๆ scatter ก็เข้าบางทีเข้า scatter ใน scatter ไปอีก ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุย แต่เราก็ไม่รู้ว่า อันนี้เราจะได้ scatter ไหมนะ นี่ ตึงตึง โอ้โห โอ้เจแตก เรามีสิทธิ์ลุ้นนะคะ เรายังมีสิทธิ์ลุ้น scatter อยู่ โอ้โห โอ้ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ วายมายาวขนาดนี้โอ้โห โอ้โห โอกาสเยอะแล้วโอกาสเยอะแล้ว เอ้ยยังมีอยู่ <laughs> โอ้โหตื่นเต้น โอ้ ไม่ได้เข้า scatter นะคะไม่เป็นไร นี่ไม่เข้าก็ปังค่ะ อันดับที่2ของเรานะคะสาวถ้ำค่ะ โอเคแล้วก็มาถึงอันดับที่1ของเรานะคะก็คือเกม Secret of Cleopatra นั่นเองนะคะเกมนี้ช่วงนี้ยังปังอยู่นะคะ นี่นะคะเกมนี้จะมี scatter 3ตัวนะคะจะมี10 free spin ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวหมุนนะคะเอาตัวคูณ นี่ พอค่ะหมุน กลัวลงดำอ่ะถ้าเราลงดำเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เกมนี้นะคะเราสามารถซื้อ free spin ได้นะคะ นี่ลายเข้าแล้วลายเข้าแล้ว นี่ cleopatra มา โอ้โหชอบเกมนี้ตรงที่แบบเนี่ยคูณไม่หยุดคูณไม่ยั้งนะคะมันจะไปจนกว่าแบบ ลายมันจะไม่เข้าอ่ะ วายยังมาอยู่ วายอีก <laughs> โอ้โห โอ้โห สวยๆอะค่ะ เนี่ยคือ โอ้โหไม่เป็นไรไปคูณสวยอยู่ดีเห็นไหม เนี่ยถ้าได้เข้า free spin อะมันคูณเกือบทุกดอกนะคะเพื่อนๆแล้วตัวคูณมันอะคูณไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้หยุดนะ ตัวคูณแบบคูณบวกไปเรื่อยๆอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ยถ้าแตกรัวๆแบบนี้คือ ปังค่ะยังไงก็ปัง โอเค ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะอันดับ1ค่ะ Secret of Cleopatra นั่นเอง ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ5อันดับเกมสล็อตแตกง่ายนะคะประจำเดือนตุลาคม 2021 นะคะจากค่าย PG นั่นเองค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง dabbybetz ของเราด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้มิมี่เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
Hold up. Hey.